เอาละครับ มาดูกันต่อที่ part ที่สองนะครับผม เป็นการสู้โคกันที่อยู่เดือดมาก นี่คือโคแบบ ถ้าผมแพ้ผมก็มั่นใจว่าผมก็ยังชนะนะ เอาจริงๆอ่ะ
초 읽기를 시작합니다.
เดี๋ยวเขาเล่นตำแหน่งนี้เหรอ อ่ะ เอาเชื่อม เอ๊ะ ผมกำลังดูว่าเขาจะทำอะไร อ๋อ เขาจะกินโค้ดตรงนี้ใช่ไหม แต่ถ้า อ่า รับตรงนี้ก่อน อืม ก็ ก็เอาเรื่อง ก็เอาเรื่องอยู่ ไม่สนนะกินโค้กก่อน <laughs> กินโค้กก่อน โอ้ กลายว่าเดี๋ยวว่าผมอาจจะไม่ดีนะเนี่ย ทิ้งดีไหม ไม่อยากทิ้งแฮะ โห เขากล้าแบบทิ้งโค้กกันนี้กับผมเลยเหรอเนี่ย อ่า งั้นเอาไงดี ตรงนี้เขาจะรับไหม ทีมตรงนี้เขารับอยู่แล้ว
하나, 둘, 셋, 넷,
แต่ทีมนี้ก็
다섯,
ทีมก่อน
여섯,
ทีมนี้น่าจะรับ
일 곱.
อืม ทีนี้ผมคิดว่าเขาน่ารับอยู่แล้ว อ่าฮะ กินดีครับ เดี๋ยวนะ เล่นนี่เหรอ อืม ถ้าเรา เราตัดไปเลย อาตาลีนี่ ถ้าเล่นนี่ อ๋อฮะ
하나, 둘, 셋,
ผมกลัวตรงนี้แหละที่มันโดนตัดตรงเนี้ยมันจะโดนได้โอเค
넷, 다 섯, 여섯.
เล่นนี่ก่อนก็ได้ อะไรเนี่ย โค้กกันเยอะแยะหมดนี่ถ้าแบบแข่งกันด้วยกระดานจริงนี่คือหมากเม็ดหมากนี่ถึงก็ต้องเอาไปเติมเลยนะ ผมเล่นนี่ได้แล้ว ทีนี้ผมน่าจะเล่นนี่เป็นเซนเต้เห็นไหมผมกินละเดี๋ยวนับแต้มก่อนละห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดห้าเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบห้าสิบสี่แต้มสี่สามสิบสี่แต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เฮ้ยตามเลยนี่ทำเป็นเล่นไปนั่นน่ะ โอ้แล้วโค้ชเขามีตรงนี้อีกอะแต่ตรงนี้น่าจะกระโดด จิ้มเดี๋ยวเยอะแยะเลย เขาน่าจะออมให้ตั้งแต่แรกแน่เลยเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเจ็ดดั้งแข็งแข็งมากเลยนะ แต่ผมก็ขี้เหร่ที่ไหนอะนี่เป็นไง <laughs> ขี้เหร่ที่ไหน แต่ก็ นะ อ่ะเขาเล่นโคะฝั่งนี้ละ โคะฝั่งนี้เขาน่าจะเล่นตำแหน่งนี้ออกมาได้งั้นเราต้องกระโดดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตรงเนี้ยผมต้องพยายามอย่าให้เขาเล่นโค้ตรงนี้ได้อีก ถ้าเรากระโดดธรรมดามีรอยตัดตรงนี้ถ้าเราเล่นนี่ล่ะ โอเคเล่นนี่ล่ะ
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯,
หืมเดี๋ยวเล่นนี่ดิ
일 곱, 여덟, 아홉.
อ่ะเล่นเนี่ย โอ้ย ผมจะเอาโค้ดไหนอีกเนี่ยเออ ตอนนี้ถ้าแพ้โค้ดไม่เป็นไรนะแต่ว่า
하나, 둘, 셋, 넷, 다 섯.
อ่ะ ตัดตรงนี้เหรอเฮ้ยถ้าตัดนั่นไงวาลาเชีย ถ้าตัดตรงนี้ผมจะรับเมนนี่ แต่รับเมนนี่ก็จะมีเขาก็จะเล่นโค้ดเต้งตรงนี้อีกสิ เออเอาไงเดี๋ยวต้องคำนึงถึงเรื่องโค้ดด้วย แต่ว่าโอเค นี้มันก็น่าจะ เอาแต้มไว้ก่อนเผื่อเราแพ้โค้ด <laughs> คิดแบบร้ายๆไว้ก่อนนะ อันนี้ก็อันนี้อาจจะ นี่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 อันนี้อันนี้ก็ได้อยู่นะอันนี้ก็ ขู่ตัดขู่ตัดเรียกว่าขู่ตัด เชื่อมกิน อ๋อตรงนี้เข้ามาหาจะไม่ใหญ่ใหญ่ไหนใหญ่เลยเนี่ยนี่เหรอ อันนี้ก็ ชุบชับ นั่นไงเห็นไหมเนี่ย มันจะมีโค้ดเล่นตรงนี้อีกเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะมีโคเล่นอีก โอเคแต่โค้นี้น่าจะหมดแล้วนะ อ่าฮะคิดว่าต่อลงใหญ่ไหม เอ้ยได้ดิได้มีห้องเดียว ถ้าเขาปิดตรงนี้เราก็จะมีโค้ดเล่นตรงนี้อีกทีหนึ่งไงเป็นไงเป็นไง แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เอาไปเลยเล่นนี่ปุ๊บเขากินเล่นนี่ปั๊บ เขาเล่นนี่เราก็จะเล่นนี่โป๊ะเล่นนี่กินนี่ ก็อันนี้ก็จะลุ้นกันแหละโอ้ค่อนข้างโอเคโอเคนี่เรากิน โค้เป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะเอาจริงๆและหลายคนก็ไม่ชอบโค้นะผมก็ไม่ค่อยชอบนะเอาจริงๆ <laughs> เอาจริงนะก็ไม่ค่อยชอบนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเดี๋ยวเจอโค้ตรงนี้อีกวันเนี่ยโอ้ตาย เฮ้ยไม่อาจจะไม่ใช่โค้เราไม่คงไม่เล่นโค้หรอกมั้ง หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอดูนะเล่นนี่เล่นนี่ ถ้าเล่นนี่เราเล่นนี่ ถ้าเล่นนี่นี่เราเชื่อมเราเชื่อม โอเคไม่ใช่โค้ เฮ้ย
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯,
อ่ะ
여섯.
อ่าฮะ ตอนนี้ผมมาหมดโค้แล้วอะดิตรงเนี้ย อืม โอ้ยน่าจะหมดไม่มีโค้ดเล่นแล้ว แต่เขาก็ยังมีโค้ดตรงนี้อีก ผมอะไปเล่น overplay เกินไปไงไป
하나, 둘,
แลก
셋,
พื้นที่ทั้งหมดเลย
넷, 다섯.
กิน ไปแลกพื้นที่อ่ะมันก็เลยกลายแบบว่าจากตอนแรกอ่ะจะชนะอยู่แล้วเห็นไหม บอกแล้ว โดนเล่นโคละ แต่ไม่นี่ถ้าเล่นเป็นนี่ก็กิน เล่นนี่เล่นนี่กินนี่ อ่าฮะ
하나, 둘, 셋,
อ่าก็ต้อง
넷, 다섯,
จะเล่นก็คงต้องเล่น
여 섯, 일곱,여 덟.
มินิ โอ้ยแต่ถ้าเล่นนี่เขาก็มีโคอีกหลายจุดเลยนะที่ให้เล่นอีกนะ แม่ อะไรมันจะขนาดนั้น <laughs> ตรงนี้จะตายหรือเปล่าหยอดนี้หยอดนี้เขารับไหมอ่ะ อ่ะหยอดดิ รับไหม รับไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวโอเคกินเรากินเลย เนี่ยแล้วผมก็ทำให้เขามีโค้ดเล่นเห็นไหมโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย โคตรเยอะเลย เชื่อม ผมยังไม่รู้เลยว่าผมดีหรือเปล่าเลยตอนเนี้ย <laughs> ดู โดนไล่โคะกระจุยกระจายอะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่มีโค้ดเล่นแล้วอ่ะอะไรเนี่ย หยอด จึ๊กถ้าเล่นจึ๊กแล้วเราเล่นจึ๊ก รับไหมเนี่ย
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱.
อ่ะรับไหม อ๋อโอเครับอยู่รับอยู่ <laughs> โอเครับอยู่ เนี่ย โคะอย่างเยอะ โคตรเยอะ บอกเลยว่า โคะโคตรเยอะ นี่แล้วผมไม่ชัวร์เลยแล้วนี่ถอยนี่ เป็นนี่เราเชื่อมนี่
하나, 둘, 셋, 넷,
โอ้ย
다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열. 두 번 남았습니다.
โอ้ยรับไงดีเนี่ย ถ้าเราตัดออกมา นี่นี่เราจะเป็นจึกจึกรอดจะรอดด้วยแบบแบบอย่างนี้ จะไปอีกห้องหนึ่ง
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉.
อ่ะ ก็ ต้องอย่างนี้กันแล้วนะ เฮ้ย ไม่รู้ออกมาดีแต่ว่าเขาน่าจะรอดได้ด้วยแบบนี้ นี่ก็ผมว่าเล่นนี่ละ ตีละก้อนนี้ละ แต่ถ้าเราเล่นนี่ก็กินนะขู่กินนะก็ก็ใหญ่นะเอาจริงๆ โอ้ย ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยตอนนี้ผมดีหรือเปล่า <laughs> เลยเดี๋ยวตอนเนี้ย เออ นับแต้มออกมาก็หนึ่งสองสี่ห้าตัว อ่ะจอยจอยเลย เอาพื้นที่ตรงนี้หน่อยเลยแล้วกัน อ่าฮะ ถ้าเขาเล่นนี่ปุ๊บผมก็ต้องกินใช่ไหม แล้วเขาก็อัตลีนะ ต่อแต่ตรงนี้เขารอดแล้วอ่ะเขาน่าจะต้องรับตรงนี้ แหละนะเพราะว่า ไม่รับก็คงไม่ได้ นี่เป็นการสู้คนที่แบบผมรู้สึกกดดันมากโอ้โหทิ้งมืออีกไอ้อย่างเนี่ยคุณพระ อือหือ ทีนี้จะอัตลิขึ้นมาอัตลิตรงนี้แล้วก็เล่นนี่ได้แต่ว่าตรงนี้ผมน่าจะตึกตึกน่าจะตัดส่วนกันไปเลย อ่าเขาเล่นนี่ เราอยากจะฆ่าใช่ไหม เราจะเป็นต้องเล่นเป็นนี้ ถ้าเราจะฆ่าเราจะเป็นต้องเล่นเป็นนี้ โอเค เอ่อสาม อืม งั้นเราเล่นนี้ก่อนทีนึง น่าจะไหวปะ อ่ะเล่นตรงนี้ทีนึง อ่าฮะ โอเคเขาเล่นเม็ดนี้ใช่ไหม อ้าย เขากินเลือกกินเลย ตอนนี้เขารอดแล้ว ผมมาซี่รอดหรือเปล่าเฮ้ย
하나, 둘, 셋, 넷.
ฆ่าฆ่า น่าจะ ได้อยู่ปะน่าจะพอไหวนะ อืม อ่าฮะถ้าอย่างนี้ออกมา โอ้แต่ทรงแววน่าจะรอดแล้วฮะ สองสาม อืมน่าจะรอดแหละ <laughs> ได้รอดแล้วตัดเลย <laughs> หนึ่งสองสามสี่แปด อ้าย เนี่ยผมอะยอมขายพื้นที่หมดเลยนะดูเห็นไหมตอนแรกจริงๆผมมีโครงสร้างโมโยอะ แล้วผมขายแบบเนี้ยเพื่อจะเอาก้อนเนี้ย จะว่า ไม่ค่อยคุ้มเลยอะขายเกลี้ยงเลยดูดิพื้นที่ขายเกลี้ยงเลย ทั้งที่แบบ พยายามโจมตีแล้วเก็บปลอมก็ได้เนาะนี่ใช้อารมณ์ไปนิดนึง ตอนแรกก็แบบนึกว่าเราได้ได้เปรียบนะได้กดดันนะกลายว่าเป็นกลายว่าโคะเล่นโคะแล้วผมโดนกดดันยังไงไม่รู้ <laughs> เพื่อเขามีหนึ่งสองสามสี่ห้าจกเจ็ดแปดเก้า เก้าแต้ม สี่สิบเอ็ด สิบสอง สามสี่ สิบห้า อ่าฮะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ สามสิบ ห้าสิบแต้ม อ่าฮะ กำลังคิดอยู่ถ้ากิน ถ้าเรากินเราก็มีตรงนี้เล่นตรงนั้นอีก แหม
하나, 둘,
อ่ะ อันนี้แหละ เนี่ย ผมว่าน่าจะคุ้มอยู่ แต่เขาก็จะมีโค้ดตรงนี้เด่น แล้วก็ได้พื้นที่ตรงนี้ขึ้นมา เห็นไหม เราก็เชื่อม วันนี้เขาก็น่าจะรอดแหละ รอดมาด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราก็ปิดพื้นที่ตรงนี้ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องรีบเล่นละ มันใหญ่สุดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แต้ม อันนี้ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าอันนี้แปดแต้ม นั่นไง เขาเล่นละ อันนี้เราเล่นไปนี้ก่อน น่า น่าจะใหญ่สุดของเกมกับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเขาเล่นเม็ดนี้ใช่ไหมครับ เราเชื่อมตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ งั้นเราเล่นนี้ก่อน ถ้าเพื่อนๆมองอ่านดีๆนะ เพื่อนๆจะเห็นว่า อ่า โอเค เราเซนเต้ก่อนก็ได้ เมเดียใหญ่มาก เนี่ยเมเดียใหญ่มาก อืม อือหือ ต้องเรียกว่า โหดแท้ๆเลย เนี่ยผมบอกแล้ว อุ้ย แล้วเขาเชื่อมด้วยเหรอ เฮ้ย
하나,
บ้าน่ะ ผมตัดได้ไหมเนี่ย
둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱,
เดี๋ยว
여덟, 아홉.
ตัดดิ เฮ้ย บ้า ได้เหรอ เชื่อมนี่ได้เหรอ ตรงนี้ผมรอดแล้ว เขามีปัญหาเรื่องของแก้เชื่อมตรงนี้อย่างเดียว เขาเล่นนี่ผมเชื่อม เขาเชื่อมผมตัด ไม่ได้ เขาเชื่อมเป็นนี้ไม่ได้ บ้าบอ เฮ้ย เขาทำแล้วเนี่ย หืม อัตลิ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว จะทำอะไรได้เหรอ เฮ้ย อย่านะ ไม่ได้ดิ ผมตัดหยอดตรงนี้ได้ ใช่ไหม นี่ไง ผมหยอดไปนี้ได้ หยอดเขาตีผมตัดสวน นี่ไง ไม่ได้ เออ จริงๆผมคิดว่าเขาจะแค่เชื่อมแค่นี้แล้วปล่อยตัดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ผมก็ได้นิดเดียว เฮ้ย ผมว่าเป็นอะไรที่แบบรู้สึกกดดันมากเลยนะ อะไรที่มันเป็นโค้นะ ตอนนี้ก็ยังกดดันอยู่นะครับ จะบอกให้ อ่าฮะ เม็ดนี้ไม่ได้นี่ใช่ไหม ตึก ตึก อ๋อ อ๋อ ผมรู้แล้ว อ๋อ โอเค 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 เล่นได้ เล่นได้ นี่ไง ถ้าเล่นนี่ผมต่อเล่นนี่เขาจะเอาตะลิตัวนี้ต่อกินนี่
하 나, 둘, 셋,
ปัญหาคือผมจะแลกไหม
넷,
หนึ่ง สองสาม
다 섯,
สี่ห้า หก
여섯,
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
일 곱, 여덟, 아홉, 열.
อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ อันนี้ใหญ่กว่า ผมว่าอันนี้ใหญ่กว่า อันนี้เขาต้องอัตลิจึกจึกขึ้นมา อัตลิจึกจึกนี่ไง ผมก็จะเชื่อม อ่าฮะ เห็นไหม แล้วอย่างนี้ปุ๊บผมก็จะเล่นไปนี้ อ่า เห็นไหม พอเล่นไปนี้ขึ้นมา ตรงนี้เขาได้พื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้ผมใหญ่กว่า อันนี้ผมคิดว่ากินน่าจะใหญ่ที่สุด เฮ้ย กินนี่ก็ใหญ่สุดแล้ว เอ สองจุดแฮะ ตรงนี้ก็ตรง อันนี้ใหญ่สุดนี่น่าจะมีปัญหา น่าจะทำอะไรได้ น่าจะทำอะไรได้ โอ้ย อืม ตรงนี้คิดว่าอันนี้น่าจะโอเคนะ น่าจะปิดตรงนี้ อันนี้ใหญ่สุด หรือเปล่า ถ้าปิดตรงนี้เขาเชื่อมเล่นนี่ ก็จะลดให้ลดไปหนึ่ง สอง สาม สามแต้ม อันนี้ใหญ่สุด หรือเปล่า <laughs> หรือผมเดา หรือผมมั่วก็ไม่รู้ กิน เฮ้ย แต่ถ้าผมปิดตรงนี้ใช่ไหม เขากินนี่ เราเล่นนี่ นี่ตรงนี้ใหญ่สุดนะ ผมว่า โอเค แล้วนี้เราก็กิน อ่ะ เรานับแต้มกันอีกรอบนึงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่า ไม่เนี่ยที่ผมบอกไง แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อืม อันนี้ผมปิดตรงนี้นะ อันนี้ผมว่าผมแฮปปี้นะ
초읽기를 시작합니다.
อ่าฮะ โอ้ ต้องเรียกว่าเอาเรื่องทิมก่อนแล้วกัน เขาปิดแล้วเราเล่นตำแหน่งนี้ อืม อืม เบียดล่าง ใหญ่ไหมเฮ้อ อ่ะ เราจะมานับแต้มกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ <laughs> ลืมเลยเมื่อกี้นับไปเท่าไหร่แล้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ แต้ม อ่า นี้ อันนี้ อันนี้ใหญ่ จึ๊กจึ๊กไม่ได้ เราเล่นมินิอยู่แล้ว นี้ใหญ่มาก อืม กำลังคิดอยู่ว่าเล่นนี้กับนี่ดีหรือเปล่า แต่อันนี้ก็จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอเค น่าจะไม่ นี่น่าจะนี้ใหญ่กว่า ตามด้วยทีมเม็ดนี้ อืม อันนี้ได้ใหญ่ป่ะ ทีมนี้ใหญ่ เอ๋ อันไหนใหญ่ ดีป่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อุ้ย เขาเชื่อมเหรอ อ่า นี่ประมาณสามแต้ม ก็ต้องกินก่อนสามแต้ม สามแต้ม โอเค แล้วนี่เราก็ ตุ๋ยนี่ ห้า ประมาณห้าสิบอ่ะ ห้าสิบแปด ห้าสิบสอง เชื่อม เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อะไรอ่ะ มินิผมกินได้เปล่า โจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย ไม่ได้ดิ โดนอัตลิอยู่ โอ้ my god หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า หกสิบ โอ้ย นิดเดียวเหรอเนี่ย อ้าวหรือนับผิดวะ ต่างกันสี่แต้มใช่ไหม เพิ่มมาอีกสิบแต้มแล้วกันเป็นหกสิบโอ้ยนิดเดียวนะเนี่ยเอา แต้มไม่ได้ห่างกันเยอะนะเนี่ยจริงๆสองอันนี้ก็ใหญ่นี่ก็ทิ้งก่อน อืมโลภโลภมากอะตรงเนี้ยแล้วก็แบบเป็นโค้ดอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสิบสอง
하나, 둘,
บวกกับอีกสิบแต้ม
셋, 넷, 다섯,
สี่สิบสองแต้มครึ่งใช่ไหม
여 섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้าสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
두 번 남 았습니 다.
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง เอ่อสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สองเอ้ยชนะนี่ว่ะเอ้ยชนะชนะเยอะด้วย เอ้ย ก็นะ
하 나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열.
เห็นไหมมันก็ต้องเกิดนับแต้มใช่ไหม แต่ผมว่าเขาเดิน ช้าเปิดเกมนะเหมือนออมมือให้เหรอ หรือยังไงเนี่ยไอแต่ไออย่างเงี้ยผมไม่รู้นะมันตกลง ถ้าเล่นอย่างนั้นแสดงว่าอันอย่างนี้เราดีกว่าใช่ไหม
마지막입니다. 하나, 둘,
แต่ในความรู้สึกส่วนตัว
셋, 넷, 다섯, 여섯,
เนี่ยผมรู้สึกว่าเม็ดเนี้ยออกมาดำ
일곱, 여덟, 아홉, 열.
เขา อ่ะชนะเวลาเฉยเลย <laughs> แต่ผมก็น่าชนะอยู่นะนี่ไงเห็นปะ เออในส่วนตัวผมรู้สึกว่างั้นแล้วก็ส่วนตัวก็เดินตรงนี้ไงแต่ผมก็ได้ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเชื่อมทำไมนะถ้าเขาเล่นนี่มันที่นี่นี่หน่อยก็พอแล้วปะแล้วก็ได้แต้มนิดนึงแล้วผมเล่นตรงนี้ได้กิน ตรงนี้ขึ้นมาโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับครั้งนี้ก็สู้โคกันเหนื่อยจริงๆเลยเอาจริงๆนะ เป็นการโดนกดดันน่ะเออ ก็สวัสดีครับ